สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับพี่เอมี่ในเกม The Sims สี่ กันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่กับนามิโกดะค่ะ หลายคนอาจจะรู้จักนามินะคะ แต่หลายคนก็คงไม่รู้จักนามินะคะ นามินะคะเป็นลูกสาวคนที่ สิบสาม ของใจโกะค่ะ ใจโกะก็คือตัวละครที่พี่เอมี่เล่นใน one hundred Baby Challenge นะคะ ก็มีลูกให้ได้ร้อยคนซึ่งเล่นไม่จบ นามิเป็นลูกสาวคนที่ สิบสาม ค่ะ และเป็นลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งระหว่างพ่อมดกับใจโกะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นามิก็เป็นแม่มดน้อยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ นามิเขาอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ แต่พี่เอมี่ไม่ได้ให้เขาเรียนต่อแล้วนะคะ เพราะว่าปกคลิปก็บอกแล้วนะคะ ว่าแม่มดน้อยกับไก่ร้อยตัวค่ะ คือพี่เอมี่อยากเลี้ยงไก่ร้อยตัวค่ะ เพราะว่าพี่เอมี่ไปเห็นฝรั่งคนนึงนะคะ เขาทำ challenge เลี้ยงไก่ร้อยตัว แต่จริงๆมันก็คือการเลี้ยงไก่ร้อยตัวเท่านั้นเอง มันไม่ได้มี challenge อะไรนะคะ ก็คือเลี้ยงได้ไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีทั้งเลี้ยงลาม้าร้อยตัว เลี้ยงวัวร้อยตัว ซึ่งมันน่าเล่นมากเลยนะ แต่ว่าขอเริ่มจากไก่ร้อยตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้นามิย้ายบ้านย้ายออกจากมหาวิทยาลัยเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ได้ให้นามินะคะ ย้ายเข้ามาที่เมืองเฮนฟอร์ดออนเบเกอรี่แล้วนะคะ บ้านที่นามิอยู่นะคะ ก็จะอยู่ในฟินวิกเลยค่ะ ในตัวเมืองเลยนะคะ ไม่ได้ไปอยู่ในแถบชนบทเหมือนกับฮันน่าหรือเนเน่นะคะ โอเค เรามาดูบ้านเขาดีกว่าค่ะ บ้านของนามินะคะ ก็จะมีสองห้องนอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่เอมี่จะต้องปรับพื้นที่นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเลี้ยงไก่ร้อยตัวนะคะ มันจะต้องใช้เล้าทั้งหมด สิบสาม เล้านะคะ คือก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะใส่เข้าไปในนี้ได้หมดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ พี่เอมี่ก็จะมาปรับบ้านของนามินะคะ แล้วก็ต้องขยายค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ เราก็ต้องเอาออกไปให้หมดนะคะ โอเค ต้นไม้นี่เอาออกไปก่อนนะคะ หรือถ้า ถ้าเราอยากได้แล้วเราค่อยซื้อเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็พี่เอมี่จะเคลื่อนย้ายตัวบ้านนิดนึงค่ะ คือให้มันไปอยู่สุด สุดเขตไปเลยนะ โอเค ตามนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับใหม่ค่ะ สำหรับโครงสร้างบ้านนะ พี่เอมี่จะไม่ ไม่ไปขยายหรือว่าเพิ่มหรือลดอะไรมันนะคะ เพราะว่าพี่เอมี่ขี้เกียจมาสร้างหลังคาใหม่อะ บอกเลย <laughs> การสร้างหลังคายากมากนะคะ แต่พี่เอมี่จะตกแต่งภายในใหม่เท่านั้นเองนะคะ โอเค นามิอยู่คนเดียวนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เอาออก แล้วก็ห้อง ห้องนี้นะคะ พี่เอมี่จะเปลี่ยนเป็นห้องครัวค่ะ โอเค ติดวอลเปเปอร์นะคะ ติดใหม่ไปเลยนะ ติดวอลเปเปอร์ลายนี้ไปเลยดีกว่า โอเค ส่วนประตูห้องครัวนะคะ พี่เอมี่จะทำแบบประตูโค้งนะคะ ไม่ต้องมีบานเปิดปิดให้เสียเวลาค่ะ เอาแบบนี้ละกัน ดูเข้าดีมา โอเค เอาสีนี้ละกัน อ่ะ เรียบร้อย โอเค ห้องครัวพี่เอมี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนพื้นนิดนึงนะ ก็ต้องเป็นพื้นกระเบื้องเนาะ เรียบร้อยนะคะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ไม่ใช้ตรงนี้คือพี่เอมี่จะทิ้งหมดเลยอะ มันไม่ได้จำเป็นอะ มันก็แค่โชว์เนาะ อ่า โอเค เอาออกไปเลยนะคะ อ่า เรียบร้อย แล้วก็อ้าว เครื่องดูดควันต้องใช้นะ ติดไปเลย ติดทำหน้าต่างเลยได้ไหม ได้ โอเค หน้าต่างนี่มันเป็นแบบคู่ใช่ไหม เอาออกเหรอ ไม่เอาออกอะ น่าติดไปอย่างเงี้ยแหละ เก๋ดี ไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ <laughs> โอเค ส่วนโต๊ะกินข้าวเราเหยียบมาทางนี้หน่อยละกัน เดี๋ยวเผื่อลงของอย่างอื่นด้วยนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่อยากลงอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวตังค์จะหมดนะ ห้องน้ำพี่มี่ขอปรับนิดนึงนะคะ เพื่อสะดวก ต่อการเล่น โอเค ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ห้องนอนเราเอาไฟออกไปหน่อยมะ เยอะแยะไปหมดเลยอะ เนาะ ไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ ตู้นี้ไม่ต้องใช้หรอก โอเค แล้วก็เดี๋ยว พี่เอมี่ขอดูกำแพงหน่อยว่า กำแพงแบบถ้าเป็นกำแพงแบบนี้มันยี่สิบเหรียญใช่ไหม ถ้าเป็นกำแพงต้นไม้มันโอ้มันแปดสิบห้าเหรียญแพงมากเลย คือกำแพงอย่างเงี้ยมันดูอึดอัดไงพี่เอมี่ไม่ค่อยชอบพี่เอมี่อยากได้กำแพงต้นไม้อะแต่ว่าอย่างว่ามันก็แพงอะ <laughs> มันก็แพงเกินไป อ้าวคนละสีอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สีไหนล่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยแหละที่สำคัญที่สุด เพราะมันเป็นบริเวณที่เราจะต้องวางเล้าไก่นะคะ ก็อย่างที่บอกกำแพงเนี่ย โอเค เอาด้านหลังเป็นกำแพงต้นไม้ไว้ละกัน อ๋อ โอเค มันยังขยับได้อีกนะเนี่ย อุ้ยแต่จริงๆห้องครัวน่าจะทำแบบให้มันเต็มไปเลยมะ เออ อย่างนี้เลยดีกว่า โอเค เออ ฉันต้องเพิ่มอันนี้หรอใช่สิ โอเค เรียบร้อย ห้องครัวใหญ่มาก ไม่ <laughs> เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ดูหลังคาก่อน เออ เราว่าเราจะไม่ขยับแปลนบ้านไง เดี๋ยวก่อนเรา ทำอย่างนี้มันก็จะไม่สวยอ่ะ เอ้ย แต่มันก็สวยนะ โอเค โอเค <laughs> พอแล้วนะ ขยับแปลนบ้านแค่นี้พอ โอเค โอ้โห อ่า เรียบร้อย ในตัวบ้านพอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ อย่าเยอะไปกว่านี้นะ ส่วนกำแพง เอ่อ รั้วพวกนี้เอาออก เอาออกไปเลย คือถ้าเราจะเลี้ยงไก่ร้อยตัวใช่ไหมคะ คือเล้าไก่เนี่ยมันเก็บไก่ได้แปดตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงร้อยตัวเนี่ย เราต้องซื้อทั้งหมดสิบสามเล้านะคะ สิบสามเล้าเนี่ยมันก็จะได้แบบ ร้อยกว่าตัวเหมือนกันนะ โอ้ย สิบสามเล้าเลยนะ เยอะมากเลยอะ โอเค สร้างกำแพงนี้ก่อน เออ ใช่ มันมีกำแพงอะไร เอ้ย มันมีกำแพงแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อน แบบรั้วธรรมดา มันแพง มันถูกกว่าไหม ยี่สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญ อ๋อ เท่ากัน แต่ว่าเราอยากให้มันดูโปร่งๆ สัก สักหน่อยนึงอ่ะ อ่า ถึงตรงนี้แล้วกันนะคะ ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นให้อยู่แล้วไง ส่วนกำแพงฝั่งนี้ เอมี่ก็จะเอาเป็นกำแพงทึบไปเลย โอเค ประตูรั้วออกก่อน ประตูรั้วกำลังคิดว่าจะสร้างยังไงดีนะคะ คือด้วยความที่แบบบันไดมันขึ้นมาอย่างนี้พอดีอ่ะ อืม โอเค อย่างนี้ละกัน ดีมะ แล้วก็ เอ่อ ประตูรั้ว เอาแบบถูกหน่อย โอ๊ย แบบนี้มันไม่เข้าแน่นอน <laughs> จริงๆต้องเอาแบบเดิมนี่แหละ โอเค นี่แหละเข้าแล้ว แปลงปลูกผักนะคะ จะมาไว้ฝั่งนี้ ซึ่งถ้านามิเลี้ยงไก่ร้อยตัว พี่เอมี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเวลาปลูกผักหรือเปล่านะ แต่ก็เราก็ซื้อไว้ก่อนละกัน อ่า เรียบร้อย ห้า ห้าแปลงนะคะ ตรงนี้ลบออก โอเค ต่อไปก็จะเป็นการซื้อเล้าไก่แล้วค่ะ ซื้อทั้งหมด สิบสาม เล้านะ มาซื้อกันเลย มีอยู่แล้วเล้าหนึ่งเราวางไปเลยนะคะ อ้าว ตังค์หมด <laughs> พี่เอมี่จะเพิ่มตังค์ให้เขาก่อนนะ เพิ่มอีกสัก สามพัน พอไหมจ้านามิ โอเค ต่อเลย เท่าไหร่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อุ๊ย ไข่เท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไข่สี่ โห ที่จะพอไหมเนี่ย อ่า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ พอดีเลยเงินเหลืออยู่สองร้อย โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะ พี่เอมี่ขอเปลี่ยนสีเล้าแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าบังเอิญ บังเอิญนะคะ เล้าไก่นะ มันมีทั้งหมด มันมีทั้งหมด สิบสาม สีพอดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสีให้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ มาขอตกแต่งนิดนึง ตอนนี้นะคะ บ้านอามีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาซื้อไก่กันเลยดีกว่าค่ะ เรามีทั้งหมด สิบสาม ล้าวนะ จะเอาให้ไก่ร้อยตัวเป๊ะๆเลยมะ ถ้า สิบสอง ล้าวมันจะได้ เก้าสิบหก ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องมีล้าวหนึ่งมีไก่แค่สี่ตัว โอเค ล้าวนี้ดีกว่ามีไก่แค่สี่ตัวพอ เพราะฉะนั้นพี่เอมี่จะซื้อไก่เศษก่อน <laughs> เดี๋ยวลืม โอเค ซื้อเลยจ้า เราจะไม่เอาลูกเจี๊ยบเลยนะคะ เราจะเอาเฉพาะตัวเมีย เล้าสี่ตัวนี้เอาเฉพาะตัวเมีย แต่พี่เอมี่จะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเล้าอื่นเนี่ย จะเอาตัวผู้ด้วย อ่า อันนี้ก่อน โอเค เรียบร้อยนะคะ เท่ากับเล้านี้มีไก่ทั้งหมดสี่ตัวเป็นตัวเมียหมด ส่วนเล้าอื่นนะคะ ก็จะใช้วิธีก็คือซื้อตัวผู้หนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นตัวผู้สีขาวหนึ่งตัวละกัน ซื้อตัวผู้มันจะสองร้อยเหรียญ แล้วตัวเมียมันก็จะแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อแปดตัวนะ ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียเจ็ดตัว รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเหรียญ อู้ เยอะมากเลย ตังค์ไม่พอแน่เลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอมี่จะบวกเพิ่มให้เขานะ พี่เอมี่ขอไปซื้อไก่ก่อนละกัน โอเค ตอนนี้นะคะ นามิซื้อไก่ครบร้อยตัวแล้วค่ะ โอ้โห มาดูกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง ดูทุกตัวค่อยๆออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากเล้าแล้วว่า อุ้ย เยอะมากเลย นามิทักทายหน่อยได้ไหม เข้าหานะคะ โดยการลูบไล้ไก่ตัวผู้ โอ้โห ลูบไล้ไก่พ่อพันธุ์หน่อย
Blaffa?
ว่าไงจ๊ะไก่พ่อพันธุ์ อื้อหือ เธอทำให้ไข่เยอะๆได้ไหม เธอจัดการตัวเมียเลยนะ <laughs> มาคุยกับตัวเมียมั่งนะคะ ไงจ๊ะไก่ตัวเมีย มาอยู่บ้านฉันเนี่ย ออกไข่ให้ได้เยอะๆนะ อือหือ โอ้เยอะมากเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยดูดิมันลงมาแล้วมันแบบ อืม มันแออัดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะแออัดนะคะ เพราะว่าสถานที่เราก็ไม่ได้คับแคบนะ กว้างขวางอยู่นะ เออ โอเค ต่อไปนามิเธอให้อาหารไก่ก่อนดีกว่า นามิไปไหนละ ออกไปล้างมือ เมื่อกี้จับไก่ค่ะ เลยต้องล้างมือ มา โปรยอาหารนะคะ โปรยทุกเล้าเลย อันนี้คืองานที่ต้องทำนะ ตอนนี้ยังไม่มีไข่นะคะ คือไข่น่าจะเป็นวันต่อไปนะ แม่ไก่ออกมากินข้าวแล้ว กินเยอะๆนะ โอ้โห บางตัวยังหลับอยู่เลยค่ะเนี่ย ดูสิ อ่า ออกมากินข้าวแล้ว โอเค ทำไมอะทุกคนไม่อยากกินอาหารเม็ดหรอ ไม่กินอาหารเม็ดแล้วจะกินอะไรอะ แต่เครื่องหมายอันนี้มันเหมือนกับ ขนมหรอ เขาอยากกินขนมกันหรอ แต่เรายังไม่มีขนมเลยนะ แล้วให้ขนมหมดทุกตัวเนี่ยตายแน่ <laughs> แพงมากนะคะ ขนม เราเลี้ยงเขาด้วยอาหารธรรมดาไปก่อนนะคะ โอเค แล้วไหนยังไม่ได้ให้อาหารมั่งอะ อ้าว นั่นไงพี่มี่ลืมแล้ว คือเมื่อกี้คำสั่งมันเต็มค่ะ โอเค โอเค คือเลี้ยงไก่ในเมืองก็ดีอย่างนะคะ ไม่มีหมาป่า หมาป่าไม่น่าจะเข้ามาในเมืองนะ มากินกะอาหารกันเร็วๆนะ อู้หู เยอะแยะไปหมดเลยอะ ทุกคนดูสิ โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่เอมี่ เอ้า ใครมาหานามิเนี่ย ขอดูหน่อย แองจี้ แองจี้โกดะ แองจี้โกดะนี่เป็น เป็นพี่ของนามินะคะ พี่คนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ เดี๋ยว มาเราให้นามิมาคุยด้วยหน่อยละกัน โอ้ยเนโกะก็โทรมาอีก เนโกะนี่เป็นฝาแฝดของนามินะคะ เนโกะจะชวนไปเที่ยว ไม่ได้ตอนนี้นามินะคะ มีงานที่เขาจะต้องทำอยู่นะ โอ้ยพี่มาเที่ยวหาหนูเหรอ โอ้โห พี่เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ เราส่งพี่เขากลับบ้านไปเถอะ เพราะว่างานเราเยอะแยะนะ โอเค เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้นามินะคะ มาปลูก ปลูกพืชไว้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ นามิก็ปลูกพืชขนาดยักษ์อยู่นะคะ ก็ให้เขาปลูกเผื่อไปอย่างนั้นละค่ะ โอ้ยมาดูไก่ดีกว่า เดี๋ยวเราดูนะคะว่าครั้งแรกนะคะ ถ้าไก่ออกไข่มาแล้วนะ นามิจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ โอ้ แล้วความวุ่นวายเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ เพราะว่าไหนจะต้องทำความสะอาดเล้าด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไก่เพิ่งมาใหม่ค่ะ เฮ้ย มันเก็บไข่ได้แล้วเหรอ ไวมากเลยอะ เดี๋ยวจริงอะ จริงด้วยนะ เก็บไข่ได้เลยนะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้พี่เอมี่จะให้นามิเหลือเงินแค่ศูนย์บาทค่ะ อยากรู้ว่าถ้าเก็บไข่ล็อตแรกเนี่ย เราจะ ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ โอเค ตอนนี้นามิเหลือเงินศูนย์บาทแล้วนะ มาเก็บไข่กันเลยแล้วเราก็ขายนะคะ เก็บให้หมดจ้า นามิ เก็บได้ทุกเล้าเลยอะ อ้าว เล้านี้ยังเก็บไม่ได้อะ ทำไมอะเธอ จำไว้นะว่าเล้านี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ อะไรเนี่ย อุ้ยเล้านี้ก็ยังเก็บไม่ได้ คือขนาดเล้านี้นะ มีแค่สี่ตัวยังเก็บได้แล้วเลยเมื่อกี้เนี้ย เอานี่ก็ยังไม่ได้นะคะ โอ้โห ก็ไม่เป็นไร เรานับแค่ล็อตแรกของวันนี้ไปก่อนละกัน โอ้โห เยอะมากๆเลย ตอนนี้ได้กี่ใบแล้วว่า ได้เก้าใบแล้วนะคะ เอานามิเก็บต่อสิจ๊ะ สิบใบแล้วก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ <laughs> เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอางี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเก็บอีกทีละกัน แล้วก็ดูสิว่าเงิน อ๋อไม่ได้สิ เดี๋ยว เดี๋ยวเธอไม่มีตังกินข้าวสิ ถ้างั้นน่ะ เหลือเงินแค่ศูนย์เหรียญแล้ววะ <laughs> หรือว่าเราจะขายเลย จะได้รู้ว่าวันนี้เขาได้ไข่ทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแบบดูอีกที เก็บครบหมดแล้วหรอ ไหนดูซิว่าเราที่ อ้าวนี่ไงยังไม่ได้เก็บเลยเล้านี้ไป เล้านี้ก็ยังไม่ได้เก็บ คือจริงๆบางเล้าที่เรายังเก็บไม่ได้อะค่ะ ก็คือรอเวลาอีกแป๊บหนึ่งอะ นี่เห็นไหมเก็บได้แล้ว นี่ไงเก็บได้แล้ว <laughs> เออ เก็บได้เรื่อยๆทั้งวันเลยนะนามิ อุ๊ย ทำไมล่ะทุกตัวแบบอยากกินข้าวแล้วหรอ มันกินกันหมดแล้วเหรอเนี่ย โหไวมากเลยอะ เอ้า เก็บได้อีกแล้วนะคะ อ๋อ คือไก่มันออกไข่เรื่อยๆไง คือไก่แต่ละตัวมันออกไข่ไม่พร้อมกันค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องให้นามิเก็บแค่รอบเดียวพอ ถูกไหม ตอนเช้าอย่างเงี้ย ไม่งั้นเธอเดินเก็บทั้งวันนะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเก็บได้อีกแล้ว เออ เก็บได้อีกแล้ว เออ อุ๊ย มันกินข้าวกันหมดไวมากเลยนะ ดูสิ อาจจะด้วยความที่เล้าหนึ่งมันมีตั้งแบบแปดตัว มันเลยแย่งกันกินนะคะ โอเค เก็บครบหมดหรือยังเอ่ย อือหือ ได้กี่ใบแล้วเนี่ย ได้แบบฟักได้มาด้วยนะ อุ้ยตั้งสามสิบแปดใบ ได้เงินกี่บาทแล้ววะนามิ นามิเข้าบ้านแล้วนะคะ นามิบอกหิวข้าว เอาแล้วนามิจะทำอะไรกินได้ล่ะ เธอไม่มีตังค์นะ พี่ไม่ดูซิว่าเธอจะทำอะไร ทำไข่ข้นกับเบคอน แน่นอน เธอทำได้สิ เพราะเธอมีไข่อยู่ว่ะ เออ เธอทำได้อย่างเดียวด้วยนะคะ โอเค ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวให้เธอนั่งกินอาหารไปนะ จริงๆ นามิเขามีทักษะการทำอาหารติดตัวมาแล้วนะ ก็คือระดับสาม อุ้ย ตายแล้วเมื่อกี้นามิเลยนะ ไม่ใช่พี่เอมี่เลยนะคะ เอากินเสร็จแล้วไปเก็บกวาดจ้า ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะคะ โอเค โอ้โห อุ้ยทุกตัวร้องกินอาหารอีกแล้วว่ะ ตายแล้ว ทุกคนต้องการอาหารบอกไม่มีอาหารเลย เอาไงดีอะให้นามิให้อีกรอบไหม มื้อเย็นนะคะ โอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยวก่อนเธอยังไม่มีตังค์นี่ เธอต้องขายไข่ก่อน งั้นไปขายไข่ก่อนดีกว่า ไปขายกับคุณป้านะคะ โอเค ปะ ขายไข่กันเถอะจ้ะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เธอเดินมาได้เลยหรือปะ เพราะเธออยู่ในฟินวิกนี่ เดี๋ยว โอ้ยเดินมาได้เลย เราไม่ต้องไอ้นั่น <laughs> โถ่เอ้ย โอเค นามิมานี่เลยจ้า
Cadify Yapis
เรามาแนะนำตัวกับป้าก่อนนะคะ
Sosanush. Yapis Barna Borf.
ป้าก็จะขายของป้าสวัสดีจ้า
<laughs> Nosa.
หนูชื่อนามินะ เพิ่งมาอยู่ใหม่ หนูมีไข่มาขายอะ ป้ารับซื้อไหม โอ้โห เราขายหมดเลยนะคะ ไข่ที่ฟักได้ก็ขายนะ โอเค ได้ตังกี่บาทก็ไม่รู้อะ ได้เงินทั้งหมด สี่ร้อย เหรียญนะคะ เรียบร้อย ไข่ที่ขายไปก็คือ สามสิบเก้า ใบนะคะ เย
Dibosa Wadida.
้ เรียบร้อยค่ะ เราซื้อของในร้านขายของชำมา โอเค พี่เอมี่ให้นามินะคะ ซื้อพวกอาหารติดบ้านไว้หน่อยนะคะ ก็คือกล้วยขนมปังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเธอไม่มีอะไรกินนะ นมขวดอย่างเงี้ย โอเค
Swervy through.
เรียบร้อยนะคะ ต่อไปซื้อขนมสัตว์หน่อยมา ตอนแรกว่าจะให้นามิมาซื้อขนมสัตว์นะคะ แต่เปลี่ยนใจเราไม่ซื้อดีกว่า เพราะเรามีไก่ตั้งร้อยตัว เดี๋ยวเราให้ไม่ครบทุกตัวมันก็จะดูลำเอียงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อดีกว่านะ ป้านามิกลับบ้านจ้ะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะ นามิเพิ่งให้อาหารไก่เสร็จอ่ะ โอ้โห แล้วก็เธอก็ง่วงนอนแล้วด้วยอ่ะ ปางั้นก็ให้เธอไปนอนแล้วกันนะคะ อาบน้ำก่อนนะนามิ เธอต้องอาบน้ำก่อน ไม่ใช่ไปนอนเลย โอ้โห เลี้ยงไก่มาทั้งวันนะ อาบน้ำหน่อยสิ โอเคค่ะ พี่เอมี่ก็เริ่มเห็นความวุ่นวายของนามิแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้พี่เอมี่พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เอาใจช่วยนามิด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ